เอาครับกับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะครับ เอาหันมาทางพี่ไปเบิ่งหยังดูกมัน <laughs> โอ้หัวมันหัวแย่นะครับมื้อนี้เนาะหันมาทางพี่ครับหันมาทางพี่ เอาเนาะครับเนาะหันมาทางพี่เนาะพ่อแม่พี่น้อง ครับ ผมนายมะตูมครับวันนี้สิพาพ่อแม่พี่น้องนะครับ มากิน ตำกุ้งสดนะครับ ผมกรอบๆเลยเนาะมื้อนี้เฮาก็มีโอ้บอกแล้วน้ำลายแตกเนาะพี่น้องพ่อแม่พี่น้อง เบิ่งครับ ตำกุ้งสดของเฮาเนาะ โอ้ยมื้อนี้ก็ได้เนาะ ผักเนาะอย่าเว้าหลายครับเดี๋ยวเฮามากินกันเลยนะครับหิวแล้วครับผม โอ้ยยังไงครับ หิวครับมื้อนี้ได้บรรยากาศนะครับเนาะป่ามันครับข้างหลังผมนี่เป็นดูมันนะครับเนาะเขาจะเอาไปปลูกนะครับเอาไปขายน้ำเนาะ แซ่บครับแซ่บ มื้อนี้นายมะตูมได้ มะระนะครับเนาะมา โมสิมาแก้ขึ้นมาอ้อนนะครับเนาะ เป็นเทียแรกที่นายมะตูมจะเอามะระมากินนะครับผมเดี๋ยวลองกินเบิ่งครับว่าสิรอดบ่รอดเนาะ อือหือ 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 ขมอยู่ครับแต่บ่ขมหลาย เหมือนเดิมสถานที่ โอ้ ไขมันเนาะครับเนาะมื้อนี้ เฮาสิมาพบพ้อครับรายการกินข้าวนอกบ้านเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ เอา กุ้งครับกุ้งตัวใหญ่เลยเนาะ อือหือลื่นคอ <laughs> ลื่นคอครับลื่นคอ มะระขมๆนะครับเนาะ ผมว่า แก่ครับ โอ้เผ็ดกำลังดีเนาะพี่น้อง ปลาแดกก็แซ่บ โอ้ นายมะตูมเริ่มเฮ็ดแต่พอพี่น้องเลย <laughs> โอ้ กินไปหายไปไปที่ไหน แซ่บฮะ โอ้กุ้งนะครับเนาะ ตัวนี้ครับ เพื่อถือใจนะครับเนาะฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผมคลิปนายมะตูมนะครับกด Subscribe นะครับกดกระดิ่งนำ เพื่อบ่ให้พลาดในคลิปต่อไปเนาะพี่น้องเนาะโอ้ยเผ็ดเผ็ดเผ็ด โอ้ย เผ็ดจนน้ำตาแตกกันพี่น้องเอ้ย ครับ โอ้ สวยนะฮะ ชุ่มคอ <laughs> ก็บอกแล้วครับ บอกว่าหลายครั้งเนี่ย กินให้พี่น้องเบิ่งอย่างเดียวครับเนาะ แซ่บแฮงเนาะ โอ้ บรรยากาศ ฝนหัวจะตกแล้วครับ ตกแล้วผมก็เนี่ยครับ เอาเฮ็ดตำกุ้งสดมากินเนาะพี่น้องนะ แฮม พ่อแม่พี่น้องเนาะครับ น้ำมันเฮาเนาะ ช่วงนี้กู้มันนะครับเนาะ กู้มันตัดดุงนะครับเนาะ เอาเมนูแซ่บๆ ของนายมะตูมเฮ็ดให้พ่อแม่พี่น้องสู่เบิ่งเนาะ สู่กินเนาะ ให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่ง ให้อยากให้ซื่นให้ม่วนนำกันเนาะครับเนาะ <laughs> โอ้ หมดไปแล้วกุ้งไข่กระได โอ้ หมดแล้วนะครับเนาะ ครับ ครับ ฝากพ่อแม่พี่น้องครับ กดไลค์กดแชร์นะครับเนาะ คลิปนายมะตูมนะครับเนาะ วันนี้เขาสิมาเฮ็ดกับข้าวสู่พ่อแม่พี่น้องกินอีกนะครับเนาะ โอ้ เผ็ดเผ็ด ชุ่มคอ ขม <laughs> เบิดแล้วครับผม ก็สิเหลือสักพักเลยเนาะไปเนาะ ฮะ อะไร ฝากช่องนายมะตูมนะครับผม สู่อ้อมอกอ้อมกอดของพ่อแม่พี่น้องเนาะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ครับ สวัสดีครับ
ใส่น้ำปลาครับ มะขามเปียกครับ 2 ช้อน เพื่อความนัว ผมชอบกินนัวๆ เปรี้ยวหวาน โอ้ นัวถูกใจ